สวัสดีค่ะ คณะฟ้อนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวร วัดดอนจั่น จะทำการฟ้อนยอขันดอก เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ขอนย้อนยกยิ่งด้วย มา ขอนยอหัตถา นอบน้อม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กวนกา แดนไทย ทรงพระเกษมสำราญ เลิศด้วย ลาภา